We going on vacation.
Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. I don't know. I tried to let you, still I want it more, more, more.
We going on vacation.
Girl, I got you so.
ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับบ่าวเน็กสกายไดนะวันนี้ผมสิพาทุกคน มาเรียนว่าวลำนี้นะครับผม กะนี่นะครับผมพื้นที่เขาก็ได้เก็บเกี่ยวเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ไฮนี่มันแห้งอยู่ไฮทั้งล่างมันเปียกน้ำอยู่มันเป็นขี้ตมอยู่ ผมก็สิเรียนอยู่ไฮนี่นะครับ ในมื้อนี้นะครับ ผมสิเอาว่าวลำนี้มาเรียนให้เบิ่งก็คือ2ห้อง100 180 190นี่แหละครับประมาณนี้180 190ที่ไปได้โดนเราจำไม่ได้ <coughs> สนุนะครับผม เป็นใบพลาสติกหัวไว้ นี่ครับผมใบพลาสติกหัวไว้มีปากกาใส่นะครับนี่ใส่ปากกาพร้อม ตัวนี้นะครับผมเอาเสียงมัดไว้เนื่องจากว่า ย่านมันย่ามเบามันหมุนมันหยังมันสนุรุดเสียนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น2ห้องหุ่นแบบว่าตามใจสั่ง ตามมักครับนี่ประมาณนี้เนาะให้เบิ้งข้างหน้านะ ก่อนส่งลูกค้าเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นดุมไส้อยู่นะครับผมตอนนี้รอก่อนเฝ้าพอมันสิมืดก่อนเนาะเพี้ยนไปเบิ้งทางคุณครับตะเวนตกดินแล้ว ตะเวนตกดินแล้วพอดีมีวาวอยู่ท้องฟ้าพร้อมครับนี่เดี๋ยวใส่เบิ้งวาวทั้งฟ้าหนึ่ง นี่ครับเห็นปะ นี่วาวผู้ใดกับผู้หูครับ นี่วาวในบ้าน วาวในบ้านตอนนี้ก็ เพิ่นเรียนแล้วหลายลำพร้อมเดียวไปก็เห็นอีกอยู่ครับ มาเบิ่งวาวผมนี่ มันค่อนข้างที่สิใหญ่ว่ามันสิขึ้นบ่ ผมก็สิมีอันนี้มาพร้อมนะนี่ หาง เทปยิบซ้ำนะครับผม จากปีที่แล้วยังเหลืออยู่เก็บไว้สะเลนนะครับ ลืมบอกตัวนี้ก็เป็นเบาลูกค้ากันนะครับผมสั่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสั่งข้างไว้เนาะตัวนี้เพิ่นสั่ง2ลำกับจุฬาอีกลำหนึ่งเดี๋ยวผมสิเทียบให้เบิ่งแต่ละลำ อันนี้ก็ เป็นสนูนะครับผมคัน170%นะครับ เสือกที่ใส่เรียนกับเบอร์3มิลนะครับผมเป็นเสือกสีธรรมดาเนาะ แล้วมื้อนี้ผมสิมาเรียนให้เบิ่งว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นอันนี้เป็น test แรกเลยนะครับผมจากการเทสมา เดี๋ยวให้เบิ่งเขาก่อนครับ นี่เขาก็เฮ็ดประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เนาะฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเรียนเลยนะครับผมว่าสิเป็นจังได ก็ต้องมาทางก่อนสิเรียนเนาะเดี๋ยวไปมาทางกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็สิมัดหางเนาะ เสือกนี่ว่าฝันให้อย่างดีได้พี่น้องนี่ฝันเสือกให้พร้อมมองมัดหาง มัดหางกับว่ามีอย่างไรมัดจังไดก็ได้ให้มันบ่หลุดยามเรียน ถ้าเทียมันหลุดต้องฝ่าผมเคยเทื่อนึงเรียนแล้วหางหลุดผมว่าสิได้เอาลงจากน้ำยามจากมงอันนี้ผมมันหนาเรียนสอดแจ้งเนาะเพราะว่าล้มบ่ทันได้ดีปานใด มันสิข้างต้นไม้ นี่ครับหาง ย้ายออกไปเลย เปิดก่อน วิธีย้ายหางครับ ดูสิ ง่ายๆ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมเสียให้พ่อผม ถ่ายให้ครับส่งให้ เอามาเบิ่งว่าสิเป็นมุมไหนครับ โอเคครับผมนี่เดี๋ยวผมสิตั้งกล้องไว้ให้พ่อผมส่งมันสิหญ้าหลายแน่น้อยนะครับ <laughs> มุมกล้องมันอยู่ในไหนาครับผมเอาเดี๋ยวผมสิเป็นคนแลนนะเพราะว่าขี่ต้มไหล ไปไปครับไป
เออ
ครับผมตอนนี้เราได้แลนมาแล้วครับ นี่ปล่อยขึ้นแล้ว แม่งเดี๋ยวไปเห็นเลยครับมันมืดอ่ะ ลมมาแห้งครับเพราะแบบให้ว่าว ประคองตัวอยู่ได้เนาะ นี่มันก็อยู่ได้อยู่ครับนี่ เบิ้งสนุกับเบี้ยว <laughs> ฮ่า ของแท้ โอ้ยเสียดายอยู่ครับ เรียนเรามันลมมาแห้งไปเสียงฟังเสียงสนุมัน สนุตัวนี้เจี๊ยดจ้าดได้ครับเสียงแบบเสียงสนุฟ้าแตกขนาดเด้ เสียงน้อยๆแหลมๆเดี๋ยวผมสิ
สาวลงเลย
เรียนให้เบิ่งไหมมืออื่น มื้อนี้นี่สิพ่อไปทำนี่ก่อนเพราะว่าลมมันบ่แห้งมาเลย
สาวลงเลยสาวลง สาวลงอยู่แล้ว
เดี๋ยว มื้อนี้ยังมื้อเป็นลมแห้งๆสิมาร้องให้เบิ่งไหมเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันได้จูใจปานใดนะคลิปนี้นะแบบว่าผมเรียนแล้วมันก็ขึ้นอยู่หรอกแต่ว่าแห่งมันผสมกับเฮาเรียนเนาะมื้อลมแห้งได้สิซัดขึ้นให้เบิ่งยังมื้อเป็นเลย คลิปนี้สิเป็นเรียนสองเที่ยเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมเสียพอผมสาวลงให้ สาวลงมา จะสนุเป็นสนุเสียงหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าคันมันสีแข็งไปนิดนึงเดี๋ยวมือผมสิปรับคันลงอีก เพราะมันดังยาก เอาผมสิสาวเองบัดนี้ให้พ่อผมไทย <laughs> มาเบิ่งว่าบ้าวนี่สิสาวหอนมือได้บ่ โอเคครับผม เอาลงหอดพื้นโดยสำเร็จ นี่นะรูปทรงว่าเขาเดี๋ยวถ่ายเรียนมื้อนะครับลมแห้งเดี๋ยวเรียนให้เบิ่งใหม่ เอามื้อนี้สิว่าไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้า Let's go.
โอเคครับผมมื้อนี้ก็เป็นมือใหม่นะครับเป็นมือที่2เป็นยังมือเว้นเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับบ่าวเน็กก็ได้เอาวาวมานี่ครับนี่ มาลองให้พี่น้องฟังใหม่นะครับผม เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่แล่นไปเนาะผมปล่อยเสียกออกมีหอดห้อยหนูกัดเสียกนี่กับมันเราจิบไม่โดนนะครับมื้อนี้มารอลุ้นกันว่าสนุสีดังยังไงนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีลมแต่ว่าผมก็บ่แน่ใจว่าแล่นขึ้นไปนี่ลมข้างบนสิเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับนี่ ได้เบิ่งงานอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับผมอุปกรณ์เฮาก็เสียกกับคู่นึงกับตัววาล์วนะครับผม ครับสนูไป12มิลมาไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ให้หน้าวาล์วในเกี่ยวเขาเรียบร้อย เดี๋ยววาล์วนี่เรียนคนเดียวนะครับมื้อนี้ บ่าวเน็กสิ เอาวาล์วมัดไว้แล้วถ้าซัดขึ้นนะครับ มารอลุ้นกันว่าสิขึ้นบ่ ลมสิแห้งพอบ่นะเพราะว่ามันกลับมาหายๆมื้อนี้ ให้เบิ่งไปใหม่ครับให้เบิ่งไปใหม่ มันกลับมาหายๆเนาะ บ่ได้แบบว่ามาตลอด โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม โอเคครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้พ่อเด็กก็ได้ นี่เอาวางมาวางไว้ แล้วก็วางหางออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสูตรให้หน้ามับได้พี่น้อง เดี๋ยวพ่อเด็กเสียวเสียงนี่ไปมัดไว้นะครับผมพี่น้องเห็นหลักเสาคุณบ่คุณ พ่อเด็กเสียไปมัดไว้พุ่นนะครับเนาะแล้วก็ว่าถาสัตว์กันเลยมาเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ขึ้นครับ Let's go โอเคครับตอนนี้พ่อเด็กก็ได้เอาเสียกไปมัด มองที่ว่าสิสัตว์ขึ้นแล้วเนาะ วันนี้พ่อเด็กก็สิมาสัตว์วาว เอามาเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ขึ้นนำกันครับพี่น้อง วาวมันขึ้นอยู่แล้วหรอวะแต่ว่ามาเบิ่งว่า ลมสิแห้งพอสิ ดึงวาวแล้วก็หางอันยาวมากมาก ของน้ำนี่ขึ้นได้บ่นะครับนี่เนาะ โอ้ ปีกขึ้นไปแล้วนี่มันถือแดดขาตึง มันต้องโค้งลงสิสันตัว นี่ แล้วบ้านนี้สิตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เบ้านี่ก็ตั้งกล้องไว้แล้วนะครับเนาะอาจสิมุมกล้องมีแต่หญ้าเด้อครับ <laughs> อยู่ในป่าหญ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าสิขึ้นบ่ เอาพี่น้องไปแล้วครับผม ถ่ายร่มก่อนถ่ายร่มก่อน ไปแล้วครับผม ลั่นทุ่งครับลั่นทุ่ง ลั่นทุ่งแล้วครับ จวดขนาดครับพี่น้องจวดขนาดอู้งามแฮง หางครับหางอู้หางยาวแห้งพี่น้อง สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวว่าเด็กสิ ย่างไปมองผูว่าวก่อนนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องตอนนี้บ่าวเน็กก็ได้สัตว์ว่าวขึ้นแล้วนะครับผม หันบ่าวเน็กไปเบิ้งคลิปที่บ่าวเน็กสัตว์ขึ้นแล้วเนาะกล้องโฟกัสหญ้า <laughs> ขึ้นไปแล้วครับผม ว่าวสีนิ่งครับผมขันบ่ได้อยากให้ไส้เอาสนูลงอีก ขันอยากให้นิ่งก็เอาขึ้นสุดแบบบ่าวเน็ก หรือว่าวิธียังไงขันอยากให้มันไส้ก็เอาหางออกอีกนะครับเนาะก็มีสมันแหละครับ นี่ครับผมนี่ครับขึ้นไปแล้ว โอ้ให้เบิ่งความเที่ยงครับความเที่ยง นี่ ขึ้นไป วันแล้ว นี่เนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดสิบอกทิกสำหรับผู้ใดอยากให้ว่าวนิ่ง พี่น้องพยายามยับสนุขึ้นสูงๆ พี่น้องเบิ่งขึ้น อยู่เทิงหัวได้เลยตอนนี้ คันอยากให้ว่าวนิ่งยับสนุขึ้นสูงคันอยากให้ว่าวซ้ายยับสนุลงต่ำ อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาหางออกอีกครับไม่อยากให้มันไส้นะครับแต่ว่า อันนี้เบ้าเนกะเพิ่นสร้างตะวาวเนาะไปสร้างหางน้ำ หรือว่าจิเลียนตัดตัววาวก็ขึ้นนะครับสูตรนี้เนาะพี่น้อง โอเคครับผม แก้เมื่อสำเร็จลมแห้งสนูดัง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเบ้าเนกสิย้ายว่าว จากนี้มันตอนนี้มันอยู่กลางไหนาเนาะนี่ฮ้อนแดดพี่น้องเบิ่งฝุ่นแดด เบ้าเนกสิเอาขึ้นไปมัดไว้ คุณ อยู่ บ้านสวนเบ้าเนกนะครับ โอเคครับเอาไปมัดไว้ในห่มหนังเบิ่งจะเข้ากับเสียวลงนะครับผม เพราะว่าลมย่อมเว้นบนิ่งนะพี่น้องนะขออนุญาตง่ายแป๊บหนึ่งนะครับผมไปโอเคครับตอนนี้ก็มามัดไปแล้วเนาะ ได้ฟังเสียงสนุกครับ โอเคครับตอนนี้บ้านนี้ก็เอามามัดไปแล้วนะบ้านนี้ก็เขาห่มแล้ว เอาคืนดีครับผมนี่สนุดังแห้ง เสียกตกสองสั่งนิดหน่อยนะครับผม ลมบนไม่ค่อยมีแต่ลมล่างครับขึ้นแล้วก็ถอยขึ้นแล้วก็ถอย เดี๋ยวบ่าวเน็กสิมาอีกหน่อยก็เสียวลงมาพี่น้องเนาะประมาณนี้ครับ อีกหน่อยอีกหน่อยครับผม นี่นะครับผมรูปร่างเบารวมๆพอแรงเห็นไปกับหางยาวประมาณนี้โอ้หางนี้มันแบ่งหางเนี่ยนะครับแบ่งหางหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดแรงลมไฟตัดออกอีกจักนิดนึงก็ได้ครับอันนี้ใส่เอาเทนะ นี่ลมไฟร่อนดีนะครับเบาวาวเบา ขึ้นเทเรียกเลยครับแล้วนี้ไม่ได้แก้ยัง สิปรับยังนิดหน่อย ประมาณนี้แหละครับ สุดจัด เบิ่งลมเบาเล่นลมเล่นลม นี่ครับนี่ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวเบาเน็กไทยอีกให้เบิ่งอีกครับมีหยังคืบหน้า โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับหลังจากเข้าเรียนมาช่วง9 โมงเช้านะครับลมค่อนข้างที่จะเบิด ว่าเนี่ยเกือบลงนะครับผม เกือบลงแล้วเบิ่งอีกลำหนึ่งอยู่ในบ้านนั่นๆ เกือบลงคือกันครับ นี่ครับผม เห็นบ่เริ่มนิ่งเริ่มสะบัดถอยหลัง ผมสิสาวลงแล้วนะครับผม แล้วสิตั้งกล้องไว้นี่แหละแล้วก็สิสาวว่าเอาลงเลย อ่ะตั้งไว้ไกลๆเลยนะครับ เห็นบ่บุญนี่ ตั้งไว้นี่เลย ไปเลยครับสิลงแล้ว โอเคครับผมหลังจากว่าเด็กเอามาลงนะครับผมล้มเบิดเกือบแม่นสาวประทันพี่น้อง โอ้ยสำหรับมื้อนี้กะแก้มือสำเร็จนะครับผมผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์บ่าวเน็กแล้วน้ำมาจนหัวหยองเบิดพี่น้องโอเคครับผมคลิปนี้บ่าวเน็กต้องขอตัวลาไปก่อนสิไปเฮ็ดว่าวต่อแล้วนะครับผู้ใดสนใจว่าวแบบนี้สามารถสั่งทำได้ที่ Facebook ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ก่อนที่จะไปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้บ่าวเน็กลาไปก่อน Let's go.